คุณเคยเป็นไหมครับ เวลาที่คุณออกกำลังกายเสร็จแล้วกล้ามเนี่ยมันก็ดูใหญ่ขึ้นใช่ไหมมันดูเต็มขึ้น แต่ทำไมผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วโมง หรือว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยทำไมกล้ามมันแฟบลง มันเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังครับ กล้ามเนื้อที่มันฟูขึ้นทันทีหลังออกกำลังกายเขาเรียกว่า muscle pump เกิดจากเลือดไหลสู่กล้ามเนื้อเยอะขึ้นครับเพื่อส่งออกซิเจนและสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย กล้ามเนื้อกักเก็บไกลโคเจน และน้ำทำให้ดูใหญ่ขึ้นทันที คล้ายกับการสูบลูกโป่งพอออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับร่างกายก็กลับสู่สภาวะปกตินั่นเองครับแล้วทำไมกล้ามเนื้อถึงแฟบลงหลังจากนั้น เพราะว่า หนึ่ง เลือดและของเหลวไหลกลับสู่ร่างกาย เมื่อหยุดเล่นระบบไหลเวียนเลือดก็กลับมาเป็นปกติครับ กล้ามเนื้อที่พองก็เลยหดลง สอง ไกลโคเจนและน้ำลดลง กล้ามเนื้อใช้ไกลโคเจนเป็นพลังงาน เมื่อหมดไปกล้ามจึงดูเล็กลง สาม muscle pump มันไม่ใช่กล้ามเนื้อจริงๆที่โตขึ้นมาครับ muscle pump เนี่ยคืออาการบวมชั่วคราว ไม่ใช่การเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแบบถาวร แล้วเราจะทำยังไงให้กล้ามเนื้อเนี่ยจะดูเต็มตลอดเวลา หนึ่ง ฝึกเวทอย่างต่อเนื่อง muscle pump อาจจะอยู่แค่ชั่วคราว แต่ถ้าคุณฝึกดีกล้ามเนื้อก็จะโตขึ้นจริงๆครับ สอง การกินโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตให้เพียงพอ คาร์โบไฮเดรตช่วยเติมเต็มไกลโคเจนทำให้กล้ามดูเต็มขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณกินคาร์โบไฮเดรตน้อยลงกล้ามเนื้อก็อาจจะไม่ค่อยฟู เพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจำเป็นนะครับสำหรับการที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมาดูเต็มขึ้น สาม การดื่มน้ำให้เพียงพอรักษาสมดุลของเหลวในร่างกาย สี่ ใช้สารเสริมช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เช่นอาร์จินีนหรือครีเอติน เมื่อก่อนผมก็เคยเป็นครับ ออกกำลังกายหนักแค่ไหนเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ไม่โตขึ้น อีกไม่กี่ชั่วโมงหรือว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็แฟบลงเหมือนเดิม จนผมได้ศึกษาแล้วแล้วก็มาทดลองกับตัวเองแล้วว่า HMB เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในการรักษามวลกล้ามเนื้อ และลดการสลายของกล้ามเนื้อได้อย่างดีมากๆครับ ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่า HMB เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากการที่สลายกรดอะมิโนลิวซีน ที่ร่างกายได้รับจากการที่ทานโปรตีนเข้าไป HMB หนึ่งจุดห้า กรัมจากอาหารปกติ จะเทียบเท่ากับไข่ไก่ ห้าสิบ ฟอง หรืออกไก่ เจ็ด ชิ้น ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ทาน HMB นะครับของกิฟฟารีนนะครับก่อนและหลังออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันครับ ผมรู้สึกได้เลยว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันยังคงฟูอยู่ตลอดเวลา และอยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิมครับ และค่ากล้ามเนื้อก็ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วยสำหรับคนทั่วไปนะครับ HMB กิฟฟารีนกินวันละ สาม เม็ดครั้งละ หนึ่ง แคปซูล พร้อมกับมื้อเช้ากลางวันและเย็นนะครับจะได้รับ HMB หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม และสำหรับคนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพ HMB กิฟฟารีนกินวันละ หก เม็ดครับครั้งละ สาม แคปซูลพร้อมอาหารเช้าและเย็น คุณจะได้รับ HMB ทั้งหมด สามพัน มิลลิกรัม แต่ผมทาน HMB ควบคู่กับการที่ทานโปรตีนเข้าไปด้วยครับเพื่อให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นจากโปรตีน และรักษากล้ามเนื้อด้วย HMB เพราะแค่โปรตีนอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอครับ ถ้าคุณอยากมีกล้ามเนื้ออยู่กับเรานานๆนะครับคุณต้องมีตัวช่วยเสริมครับคำตอบของคนที่รักกล้ามเนื้อเพราะการที่มีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเป็นเรื่องที่สำคัญครับกิฟฟารีน HMB Plus วิตามิน ดี สาม คำตอบของการที่มีสุขภาพกล้ามเนื้อที่ดี ใครเคยเจอปัญหากล้ามแฟบไวลอง HMB แล้วมาบอกกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง